รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว ตั้งขึ้นจากการรวมตัวของ 4 หน่วยงาน คือ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ภารกิจของเราคือการส่งเสริมให้ภาคอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม เกิดเอกภาพ จนสามารถผลิตทรัพยากร และวิทยาการชั้นสูงไปในทิศทางที่ประเทศต้องการ โดยจะกำกับดูแลสถาบันอุดมศึกษา 155 แห่ง พร้อมทั้งใช้ทรัพยากรและองค์ความรู้จากรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และองค์กรด้านวิจัยกว่า 20 แห่งทั่วประเทศ เรามีบุคลากรรวมกันทั้งสิ้นกว่า 100,000 คน และมีนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในการดูแลมากกว่า 2 ล้านคน รวมงบประมาณรายจ่ายในกระทรวงเกินกว่า 47,000 ล้านบาท ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และสร้างสมรรถนะในการแข่งขันให้กับประเทศ เป้าหมายในการขับเคลื่อนของอว คือการทำให้คนไทยทุกช่วงวัยมีความพร้อมในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในศตวรรษที่ 21 เราจะใช้ทรัพยากรด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม เป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงสร้างความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลก เพื่อให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เท่าทันการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Walk with อวครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับมาร่วมเดินทางครับไปพร้อมกับการทำงานของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับ เพื่อเห็นถึงแนวทางการทำงานและก็นโยบายต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงครับ การศึกษาครับถือเป็นรากแก้วของทุกความเจริญก้าวหน้าในสังคมโลกนะครับ หากการศึกษาดีครับก็ย่อมมีบุคลากรที่ดีออกมา พร้อมที่จะเข้ามารับใช้สังคม แล้วก็พัฒนาประเทศชาติสืบไปนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยนั้นนะครับ การศึกษาขั้นอุดมศึกษาครับยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงทุกคนได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศ เพราะว่าแหล่งการเรียนรู้ครับที่สำคัญยังคงอยู่แค่ภายในตัวเมืองเท่านั้นครับ แน่นอนครับว่าทางอวนะครับก็มีความตั้งใจครับที่จะมีส่วนช่วยในการกระจายโอกาสต่างๆ แบบนี้ แล้วก็การศึกษาไปให้ทั่วถึงมากที่สุดนะครับ เพื่อให้คนไทยได้รับการศึกษาแล้วก็การเรียนรู้ที่ทัดเทียมกันทั่วประเทศ พร้อมกับการประยุกต์ครับความรู้ความสามารถนะครับเฉพาะจากภาคชุมชน แล้วก็ท้องถิ่นในฐานะที่อวนะครับเป็นกระทรวงที่ดูแลด้านอุดมศึกษาโดยตรง ทางอวนะครับก็ได้มีความตั้งใจครับที่จะมีส่วนร่วมในการกระจายโอกาสนะครับแล้วก็การศึกษาไปให้ทั่วถึงมากที่สุดครับเพื่อให้คนไทยนะครับได้รับการศึกษาและความรู้ทัดเทียมกันทั่วประเทศพร้อมประยุกต์ความรู้ความสามารถเฉพาะจากภาคชุมชนและท้องถิ่นในฐานะที่อวครับเป็นกระทรวงที่ดูแลด้านอุดมศึกษาโดยตรงวิทยาลัยชุมชนเองนะครับก็อยู่ในขอบข่ายการทำงานของอวเช่นกันครับและในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหมุดหมายใหม่ที่ชื่อว่าวิทยาลัยชุมชนแบบนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครับแล้วก็ทางอวเองจะมีการผลักดันและก็สนับสนุนไปในทิศทางใดบ้างครับ และวันนี้ครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านสำราญลอดเพชรครับที่จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับวิทยาลัยชุมชนนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านสำราญรอดเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเคนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมท่านครับอันดับแรกครับอยากให้ท่านได้มีการขยายความกันก่อนเลยครับว่าวิทยาลัยชุมชนครับคืออะไรครับ
วิทยาลัยชุมชนก็เป็นสถานศึกษานะฮะ ถ้าย้อนไปประวัติศาสตร์ก็ บ้านเรามีความพยายามที่จะตั้งวิทยาลัยชุมชนขึ้นมายาวนานแล้วนะคุณเคน
ครับผม
ตั้งแต่ปี 2533 ถึง 39 มีความพยายามที่จะตั้งขึ้นมาในรูปแบบต่างๆไปฝากไว้ตามวิทยาลัยโน่นนี่นั่นนะฮะอย่างปี
ครับ
2540 มีการตั้งวิทยาลัยชุมชนที่ภูเก็ต
อืม
แล้วก็ที่สงขลาแต่ก็ไปไม่ได้นะยุบอีก
ครับ
สุดท้ายก็เป็นรูปเป็นร่างกันจริงๆเราก็เกิดวิทยาลัยชุมชนขึ้นมานะ
อืม
ตั้งแต่ปี 2544 ถึงปี 54 นะ
ครับผม
ยาวนานมากนะเกิดมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ก็ 20 แห่ง
อ๋อ20แห่งเลย
20 วิทยาลัยชุมชนนะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อปี 2558 ล่าสุดแต่หลายปีมาแล้วนะ
ครับ
ก็ได้มีพรบพระราชบัญญัติของวิทยาลัยชุมชนเกิดขึ้นมา
อ่า
รองรับแล้วก็เดินหน้ามาเรื่อยๆจนปัจจุบันก็ยังคงเป็น 20 แห่ง
อืม
กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ครับผม
นะครับ
ครับผมท่านครับอันดับแรกต้องถามก่อนนะฮะว่าวัตถุประสงค์ของวิทยาลัยชุมชนครับตั้งแต่เริ่มต้นสร้างมาจนถึงณตอนนี้แล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ที่แท้จริงๆแล้วคือยังไงบ้างครับ
ที่แท้จริงก็คือต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาตอบโจทย์ชุมชนในชนบทนะฮะพื้นที่ชายแดนรอยตะเข็บที่ว่า
ครับ
มหาวิทยาลัยไม่มีนะฮะ
ครับ
ราชภัฏก็ไปไม่ถึงนวลนี่นั่นก็ไปไม่ได้เหล่านี้นะฮะ
อ่า
ก็เลยเป็นวิทยาลัยชุมชนที่ ตอบโจทย์ชุมชน ช่วยเหลือชาวบ้านให้มีการศึกษาให้มีความรู้เรื่องวิชาชีพ
ครับ
นะฮะ ที่จะสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ทำมาหากินได้
ครับ
นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือสามารถที่จะ เป็นบันไดให้ไปต่อมหาวิทยาลัยได้แต่ว่าจุดหลักจริงๆ คือรองรับชุมชน
ครับ
พัฒนาชุมชน นะฮะให้เขารักท้องถิ่นให้เขามีอาชีพนะฮะ
วิทยาลัยชุมชนก็คือมีมาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่
เริ่มต้นเดินทางกันมาจนถึงปัจจุบันครับแล้วแนวทางโดยรวมครับต่อวิทยาลัยชุมชนในยุคนี้ครับมีความแตกต่างหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเมื่อก่อนไหมครับท่านครับ
เราก็ต้องเข้าสู่บริบทความเป็นจริง ของบ้านเมืองของเรานะ
ยุคนี้
หนึ่งก็คือต้องเข้าแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
อ่า
นะเป็นแผนยุทธศาสตร์ 4 ห่วงเวลา
ครับ
6165 แล้วก็66
อ่า
จนถึง 70 นับไปเรื่อยๆจนถึง 80 นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในแผนขั้นที่ 1ในยุทธศาสตร์ขั้นที่ 1 ก็คือ 61 ถึง 65 61 ถึง
ถึง65ครับ
65 ก็จะเน้นเรื่องของ การมาปรับองค์กร
ครับ
ให้มันทันสมัยให้มีวัฒนธรรมองค์กรที่แน่นอนอันนี้มันคือมา renovate กันใหม่นะฮะ
ครับ
ขั้น 2 ต่อไป 5 ปีต่อไปก็ จะเน้นเรื่องภาคีเครือข่ายเรื่องการมีส่วนร่วม engagement ของ
อื ม
ทั้งในทั้งต่างประเทศแล้วก็ขั้นที่ 3 นี่ไปไกลแล้วนะเรื่องของการที่จะสร้างเอกลักษณ์สร้างนวัตกรรม นะที่เป็นจุดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละวิทยาลัยชุมชน
ครับ
ในพศนั้นๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายระยะที่ 4 นะฮะ ก็คือเรื่องของการที่จะ นำนวัตกรรมองค์ความรู้ต่างๆนะมาพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้มัน มั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืน
อ่า
อันนี้วางไว้ใน 4 step นะ
สี่ช่วงครับ
แต่ว่าเราอย่างที่เรารู้กันคุณเคนรู้นะฮะ ท่านผู้ชมรู้นะว่าแผนยุทธศาสตร์ต่างๆสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้
เสมอ
เสมอนะฮะ
ครับก็เรียกว่ามีการวางแผนมาเป็นช่วงๆทั้งหมด4ช่วงด้วยกัน เนื่องด้วยการที่มีการวางเอาไว้แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆมันต้องมีการปรับเปลี่ยนใดๆก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อย่างเช่นยุคนี้เป็นต้นครับท่านครับยุคนี้จะเป็นยุคของโรคระบาด ถูกไหมครับโควิด -19 ตอนนี้ที่แบบโอ้โหมาเต็มมากนะครับซึ่งโลกก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วแล้วโรคระบาดก็เข้ามาอีกครับท่านครับระบบการเรียนการสอนหรือว่าการพัฒนาต่างๆครับจะทำให้วิทยาลัยชุมชนของเราเนี่ยนะครับมีการล้าหลังหรือเจอผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ก็เจอเหมือนกันหมดแล้วฮะเหมือนกับมหาลัยทั่วไป
ครับ
ผมว่าท้องถิ่นเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันนะ
อืม
เขาอยู่ในรอยตะเข็บอยู่ตามชายแดนอยู่ บนพื้นที่ห่างไกลนะเขาก็ safety ตัวเองได้เยอะนะฮะแต่ว่าผลกระทบมันเจอแน่นอน
ครับผม ครับ
การเรียนการสอนเอ่ยนะฮะ นักศึกษา
ครับ
ที่ไม่ทราบว่าผมว่าอาจจะมีผลกระทบจำนวนบ้างก็ได้
ใช่ครับ
นะ ทุกวันนี้มหาลัยก็กระทบนะฮะนักศึกษาก็ลดน้อยลง
ครับ อ่า
เรื่องชุมชนเองก็ต้องบริหารตรงนี้ แต่ว่าเขาปรับตัวได้ผมเคยไปเยี่ยมชมที่วิทยาลัยชุมชนที่ยะลา
ครับ
นะแล้วก็เชิญมา5จังหวัด
ครับ
ผอ. 5วิทยาลัย ก็มาสรุปปัญหากันนะฮะ อันนี้ก็ได้ทำรายงานไปถึงรัฐมนตรีถึงปลัดกระทรวงแล้ว ปัญหา15ประการที่ วิทยาลัยชุมชนเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบันนะแต่ว่าเมื่อมาคลี่ดู15ข้อเนี่ยนะ
เจอมา ครับผม
มันก็มีทั้งปัญหาเก่า และก็ปัญหาใหม่
อ่า
นะ ผมดูแล้วเขาไม่ได้ห่วงปัญหาโควิดเท่าไหร่นะแต่เขาเป็นห่วงเขาเรียกร้อง
ครับ
ให้รัฐบาลให้กระทรวงนี่ ตอบสนองในเรื่องของ การเรียนการสอนในเชิงของเทคโนโลยี
ครับ
หน่อยเขาอยากได้ Wi-Fi ที่มัน
ให้เข้าถึง
เข้าถึงให้มันแรงๆหน่อย
ครับผม
ให้มันไวจริงหน่อยประมาณนี้นะ
อ่าฮะ
นอกจากนั้นเขายังเสนอเขาต้องการ มีช่องทางพิเศษ
ครับ
ในการเข้าถึงกระทรวงเข้าถึงวช.วิจัยแห่งชาติ
อ่า
นะ ถึงไม่ต้องไปแข่งขันกันเยอะให้เขามีช่องทางเฉพาะวิทยาลัยชุมชนได้ไหม
เป็นของเขา
เป็นของเขาหน่อย
ครับผม
ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตให้มันเหมาะกับฐานะนุรูปอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
นอกจากนั้นก็มีปัญหาต่างๆอีกมากมาย
ครับผม
รวมแล้ว15ข้อนะ
ครับ
เรื่องบุคลากรขอเพิ่มอีกนิดหน่อย
อ่า
นะฮะ เพราะว่าเขายังต้องทำงาน อยู่กับชาวบ้านนี่ มันง่ายแต่อีกมิติหนึ่งมันก็ไม่ง่าย ต้องดูแลเขาด้วย
ครับผมท่านครับและเห็นว่าตรงนี้มีเป็นการศึกษาในระยะสั้นด้วย
ครับ
ยังไงบ้างครับตรงนี้ครับ
หลักสูตรระยะสั้นก็มีเยอะแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะ
ครับ
วิทยาลัยชุมชนเขาสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้
ครับผม
ดีนะฮะ
อืม
หลักสูตรบางงานก็3 เดือนเรียนจบ
ครับ
บางงานก็6 เดือนแล้วแต่นะฮะ แต่ว่าหลักสูตรหลักก็คือเรียน ระดับปวชก็มีปวสก็มีก็คืออนุปริญญานะ
ครับ อ่า
ก็สุดท้ายก็คือนั่นแหละจบอนุปริญญาแล้วต้องไปต่อมหาวิทยาลัย
ครับ
นะ แต่จริงๆเรื่องดีกรีเรื่องวุฒิการศึกษานี่นะ เรื่องชุมชนไม่ได้เน้นนะ
ครับ
ถึงแม้จะมีความต้องการถ้าใครต้องการศึกษาต้องการเนี่ยก็จะส่งต่อ
ผลักดัน
สนับสนุนผลักดันให้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ต้องการนะเอาแค่ว่าเป็นมืออาชีพ
องค์ความรู้
องค์ความรู้เพื่อประกอบอาชีพเพื่อทำธุรกิจ
ครับ ครับ
นะ วิทยาลัยชุมชนก็สนับสนุนเต็มที่นะ
อืม
อย่างเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะ ก็จะมีองค์กรทาง SME นะก็มาไปทำ MOU กับวิทยาลัยชุมชน
ครับ
นะ จะเห็นว่าคือแม้จะอยู่บ้านนอกคอกนาอยู่ตะเข็บชายแดน
ครับ
แต่ว่าเขาก็มีความรู้เหล่านี้นะ
อ่า
ผมคิดว่าเนี่ย ถ้าพูดในเชิงของมุมประโยชน์เนี่ยวิทยาลัยชุมชนก็ยังมีประโยชน์มากนะฮะ
ครับ
ในยุคที่เนี่ยเทคโนโลยีพลิกโลกนะฮะ
ทุกอย่างเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ยุค ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
ครับ
วันก่อนโน้นผมไปฟังท่านนายกรัฐมนตรีพูดที่เมืองทองธานี
ครับ
ท่านก็เป็นห่วงนะ บอกว่าโลกมันเปลี่ยนมากแล้วเราก็มีแอปโน่นมีแอปนี่เรามีแพลตฟอร์มต่างๆดีสุดยอด
ครับ
แต่มันจะแย่มากถ้าแพลตฟอร์มเหล่านี้ แอปเหล่านี้ ไปไม่ถึงเข้าไม่ถึงชาวบ้าน
เข้าไม่ถึง ครับผม
มันจะเป็นความเหลื่อมล้ำที่ทับซ้อนเข้ามาอีก
อ่า
นายกก็เลยฝาก ผมก็เลยเนี่ยแหละครับก็บอกกล่าวกับวิทยาลัยชุมชนว่าเราต้องดูแลเรื่องแบบนี้
ครับ
แล้ววิทยาลัยชุมชนถึงแม้จะมีกำลังน้อยนี่แต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้นะคุณเคนท่านผู้ชม
ครับ
ดังนั้นก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับวิทยาลัยชุมชนหน่อย
ครับผม
หลักสูตรเหล่านี้
ครับ
มีแล้วก็ ยังมีงาน ในเชิงจิตอาสาอีกเยอะที่วิทยาลัยชุมชนทำให้กับสังคม
ครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันในยุคนี้ตอนนี้เองที่มีการพูดคุยกันครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดนะครับโควิด -19 หรือ 15 ประการใช่ไหมครับที่ได้มีการแจ้งกันมาร้องเรียนกันมาครับเรามีเป็นวิธีการในการจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาแบบนี้มีแนวทางยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คงจับดูเป็นเรื่องๆไปไหนเป็นเรื่องร้อนก็ต้องทำก่อนนะ
อ่า
แล้วบางทีก็ไปดูไปส่องกล้องดูว่าอ๋อ15ข้อนี้ท่านปลัดกระทรวงนะจัดการก่อน
ครับ อ่า
ข้อไหนนะ
ครับผม
อะไรประมาณนี้นะอันไหนบรรเทาได้ก่อนเยียวยาได้ก่อน ก็จัดการไป
ครับผม
อันไหนที่มันเป็นแนวทางหลักเราต้องมาทบทวนร่วมกันก็ต้องมาว่ากัน
อืม ครับผม
นะเพราะคือไม่อยากให้มันอะไรผิดพลาด
ครับ
นะทำแล้วต้องทำให้มันดี
ก็เรียกว่าจะมีเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหากันต่อไป แต่จะมีการเรียงความสำคัญว่าข้อไหนควรจะมาก่อนข้อไหนต้องทำเลย
ใช่ ใช่ ครับ อ่า
ถูกไหมครับหรือข้อไหนสามารถที่จะบรรเทาได้
ครับ
ก็เรียงลำดับกันมาได้ ในช่วงที่ผ่านมาครับผมได้ยินมาว่าเร็วๆนี้ฮะมีทางรัฐมนตรีครับได้มีการอยากให้ทางวิทยาลัยชุมชนครับได้มีการดูแลเกี่ยวกับช่างศิลป์ท้องถิ่น
ครับ
เรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
คือท่านรัฐมนตรีดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็ได้มอบหมาย นะฮะผ่านที่ประชุมนะไม่ใช่สั่งการโดยตรงนะ เป็นความเห็นพ้อง
ต้องการครับ
ให้วิทยาลัยชุมชน ไปรับผิดชอบ 001 หรือสำนักสำนักหนึ่ง
ครับ
เรียกว่า สำนักช่างศิลป์ พื้นถิ่น
อ่า
นะ จะเรียกว่าสถาบันช่างศิลป์ก็ได้แล้วแต่
ครับ
นะฮะ สถาบันนี้นี่เป็นหนึ่งใน5สถาบัน ที่อยู่ภายใต้ร่มธง องค์กรที่เรียกว่าทัชชา
อืม
วิทยาสถานสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรม
ครับ
ที่กำลังเกิดขึ้นภายใต้กระทรวงอวนี่แหละ
ครับ
มีด้านโน้นด้านนี้ด้านนั้นด้านโน้น
รวมกัน
แล้วก็ด้านช่างศิลป์ท้องถิ่น
อ๋อ
ช่างศิลป์ท้องถิ่นก็ มอบหมายให้วิทยาลัยชุมชนมาดูแล
ครับ
แล้วก็เป็นฉันทามติแล้วว่าให้ดร.สิริกรมณีลิน เป็นประธานสถาบันนี่แหละ
อื
ช่างศิลป์ท้องถิ่นนี่เขาก็เป็นเตรียมการใหญ่โตนะตอนนี้
ม ครับ
จะนำร่องกี่จังหวัดนะทำกันที่ไหนปัตตานีทำอะไรจังหวัดน่านทำอะไร
ครับ
นะอุทัยทำอะไรบุรีรัมย์ทำอะไรนี่ผมก็ได้ยินมาแล้วนะฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือไปพัฒนาช่างศิลป์ องค์ความรู้มรดกไทยที่มัน บางอย่างก็จะเลือนหายไปแล้วถ้าเราไม่เซฟเอาไว้
อนุรักษ์เอาไว้ครับผมนั่นแปลว่าก็คือมีแนวทางหรือว่าดูแลเกี่ยวกับด้านของช่างศิลป์ท้องถิ่นกันแน่นอน
ครับ
นะครับผมโอเคครับสุดท้ายครับท่านครับอยากให้ท่านได้ฝากเรื่องราวต่างๆครับหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวิทยาลัยชุมชนกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับก็ต้องฝากต้องเรียนท่านผู้ชมนะไว้วิทยาลัยชุมชนก็ยังเป็นสถาบันการศึกษานะที่ดูเหมือนว่าคำว่าชุมชน เมื่อก่อนก็ในวงการศึกษาก็จะดูเป็นปมด้อยดูเป็นแล้วสอนไม่จบปริญญา คำว่าชุมชนเนี่ยเราจะมองเป็นจุดอ่อนขอให้มองเป็นจุดแข็ง
อืม
ถ้าไม่มีวิทยาลัยชุมชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ชุมชนของเราในบางทีที่มันอ่อนแออยู่แล้วในบางมิตินะ
ครับ
ก็อาจจะยิ่งอ่อนแอ
อ่า
ดังนั้นต้องช่วยกันเสริมสร้างวิทยาลัยชุมชนให้มันเข้มแข็ง
ครับผม
นะฮะเพื่อรองรับ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพื่อเติมเต็ม นะในด้านเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกบริบทหนึ่งเป็นอีกสถาบันศึกษาหนึ่งที่กระทรวงอวภาคภูมิใจ
ครับ
นะ
ครับผมก็ต้องเป็นการช่วยกันผลักดันนะครับเพราะว่าในแต่ละชุมชนก็อาจจะมีเป็นผู้นำทางความคิด
ใช่
มีปราชญ์ชาวบ้าน
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมครับที่จะทำให้ชุมชนนั้นๆดียิ่งขึ้นรวมถึงอาจจะมีการแลกเปลี่ยนแชร์กันไปด้วย
ครับ
ถูกไหมครับโอเคครับในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับและในช่วงนี้นะครับเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับความตั้งใจของทางอวครับที่จะมีการผลักดันให้การศึกษาขั้นอุดมศึกษาเนี่ยนะครับเข้าถึงคนไทยทุกคนครับแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญต่อชุมชนที่เป็นดั่งฟันเฟืองที่สำคัญตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับของสังคมไทยแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆครับแต่ว่าก็ทำให้ประเทศของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะเดินได้อย่างเต็มกำลังแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งวิทยาลัยชุมชนนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งในการก้าวถัดไปครับของระบบการศึกษาไทยภายใต้การกำกับดูแลของอวนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
และสำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณครับท่านสำราญรอดเพชรที่วันนี้ได้มาแบ่งปันเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับวิทยาลัยชุมชนให้กับพวกเราได้ฟังกันนั่นเองครับแน่นอนครับว่าในครั้งหน้านะครับเส้นทางของการทำงานของทางอวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ